นะคะ เพลงใหม่ใช่ไหมคะกดร้องไห้อ่ะพร้อมเอา อ่ะเอาออกอ่ะโอ้ยดึงหัวด้วย <laughs> อ่ะมาพร้อมไปฟาพร้อมกับตัวนี้นะอุ้ยไม่ใช่ฟาพร้อมกับตัวนี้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 อ่ะพร้อม
ไม่เอาตัวนี้
ตัวนี้อ่ะพร้อมไปฟาลงเลย ฟา ตา ตันแล้วก็มีลงพร้อมกันกับ แล้วก็มีเพิ่มแล้วก็พร้อมกันกับเล โด เรมีโดโดกับโดนะโด อีกรอบหนึ่งไปฟา ฟา ตัน
ก็มันขนม
เราอยู่ซอน แล้วก็มีลง มี แล้วก็มีซ้อน ซอน แล้วก็เล่ลง ดา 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 ดา